ราคาหมูกันต่อนะครับปรากฏว่าราคาหมูทรงตัวนะครับแต่ว่าราคาปาล์มแพงจริงๆครับ นายวัฒนศักย์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในก็ได้เปิดเผยนะครับว่าหลังจากพูดคุยหารือกับสมาคมผู้เลี้ยงสุกรโรงเชือดแล้วก็ห้างสรรพสินค้าให้ตรึงราคาหมูหน้าฟาร์มส่งผลให้ตอนนี้ราคาหมูนั้นเริ่มทรงตัวแล้วครับแม่เสียดายไม่ลดนะฮะและมีแนวโน้มการปรับลดลงอาจจะเกิดขึ้นโดยราคาเนื้อหมูที่ตลาดยิ่งเจริญหมูสามชั้นราคาวันนี้ตกสองร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลครับเนื้อหมูแดงสองร้อยสิบบาทต่อกิโลส่วนสถานการณ์ราคาน้ำมันปาล์มบรรจุขวดยอมรับว่าปีนี้ราคาปรับตัวสูงขึ้นจริงนะฮะแต่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรประมาณการว่าผลผลิตน่าจะออกสู่ตลาดมากขึ้นและจะออกมากขึ้นตั้งแต่มีนาคมเป็นต้นไปจึงคาดการณ์ว่าราคาน่าจะอ่อนตัวตามกลไกตลาดเท่ากับว่าคนไทยต้องบริโภคซื้อน้ำมันปาล์มขวดแพงไปอีก หนึ่งถึงสอง เดือนครับอย่างไรก็ดีก็มีการสั่งคุมเข้มราคาสินค้าช่วงตรุษจีนจัดทัพสายตรวจปูพรมทั่วประเทศใครขึ้นราคาขายเกินจริงก็จะจับปรับแล้วก็ติดคุกทันทีนะครับ